นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนราชปรารภขาออกมุ่งหน้าสามเหลี่ยมดินแดงที่รถแท็กซี่คันนี้ประสบปัญหาเรื่องระบบไฟจนต้องจอดนิ่งกลางถนนทำให้การจราจรติดขัดอย่างรุนแรง
ถ้าเกิดทางยาว เราก็ได้ลมหมด ใช่
คนขับแท็กซี่บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนอะไหล่มาแต่หลังจากขับออกมาหาผู้โดยสารสักระยะ
เชื้อเพลิง อย่างเงี้ยเช็คระบบน้ำมันอะไรเนี่ยก็ไวมาก
รถก็ดับกลางถนนซ้ำร้ายยังไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้
ใช่ไหม มีงานอื่น เราก็จะแยกไปแต่เขาแจ้งวิทยุมาครับว่า
แต่โชคดีที่ตำรวจช่างหรือตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริกำลังออกปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้ามาพบเข้าลุงประภาสจึงได้รับความช่วยเหลือ
จะประสานรถพยาบาล เขาจะสอบถามว่า
ประทับใจอะนะ มาปุ๊บไม่พูดพร่ำนำเพลง ทำเลย แบบ บอกก่อนเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะลุง อันเนี้ยโอเค อุ่นใจ ปกติ คุณตำรวจโครงการนี้นี่ผมประทับใจมานานละ เคยช่วยเคยรับคนท้องมาแล้วก็ตำรวจเนี่ยเป็นคนนำให้ จนถึงโรงพยาบาลแถมมีขนมให้ผมกินอีก ผมจำได้เลยที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ย ก็เลยประทับใจตำรวจหน่วยนี้มาตั้งแต่นั้นมาแล้ว
ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริได้รับการอบรมและฝึกฝนให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านซึ่งมี2หน่วยคือหน่วยเคลื่อนที่เร็วจะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนในกรณีเกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยใกล้คลอดส่วนหน่วยช่างจะรับผิดชอบช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนบนถนนในช่วงเวลาเร่งด่วนเช่นช่วยซ่อมรถที่เสียกระทันหัน
จะทำเสร็จ
การขับนำรถพยาบาลทำทุกอย่างให้การจราจรเป็นไปด้วยความราบรื่นซึ่งการช่วยเหลือรถแท็กซี่จอดเสียวันนี้คือหนึ่งในภารกิจประจำวันของหน่วยนี้โดยปกติตำรวจช่างจะออกปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้าและเย็นลงพื้นที่3จุดหลักที่มีการจราจรแน่นหนาคือจุดเหนือตั้งแต่เขตดินแดงไปจนถึงเขตปทุมวันจุดใต้ตั้งแต่ถนนพระราม4ไปจนถึงถนนสุขุมวิทและจุดฝั่งธนบุรีตั้งแต่เขตจรัญสนิทวงศ์จนถึงเขตตลิ่งชันซึ่งความเดือดร้อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเสียจากสภาพเครื่องยนต์ที่ไม่สมบูรณ์
อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง อาจารย์หัวหน้าชุดลูกชุดเนี่ยก็ได้ยินหมด ให้มาหน้าที่ก็เราก็จะมาช่วยกันของตำรวจโครงการเราทำงานเป็นทีม ครับเพราะว่าจะเห็นเนี่ยเราทำงานเราสนุกกับงานเพราะเราทำงานเป็นทีมเราเห็นเราก็มาช่วยกัน หนึ่งได้ความสนุกสองได้ความรู้ อย่างพี่เกี่ยวกับระบบความร้อนเนี่ยแบบจะระบบไฟพี่อะไรระบบไฟปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าวิธีการไล่ไฟอ่ะของรถยนต์เนี่ยไล่แบบไหนบางทีผมอาจจะไล่แบบเหมือนการต่อไฟมีทั้ง อนุกรมขนาน ผมจะเก่งระบบทางขนานผมต้องไล่ไปตามระบบสายไฟเนี่ยบางทีมันอาจจะสร้างความเสียเวลา มากขึ้นหรือว่า อุปสรรคมันจะมากขึ้นแต่พี่ก็สามารถที่ว่ามีเทคนิคตัวนี้นะเราตอบแบบอนุกรมเลยใช่ไหมฮะเราสามารถที่ว่าไม่เสียเวลารวดเร็วเช็คได้ข้อมูลรวดเร็วด้วยอย่างเงี้ยครับ
ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริเป็นพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและการจราจรซึ่งก่อตั้งมาจนย่างเข้าสู่ปีที่ 21 ได้สร้างความภาคภูมิใจให้ตำรวจในโครงการทั้ง 15 นายเป็นอย่างยิ่งจตุพร อัฐโยโคถ่ายภาพเมธินาถ อ่องสุวรรณรายงาน
Traffic News Roundup.
พลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงผลการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาการจราจรจอดรถกีดขวางบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าตลาดและป้ายรถเมล์ว่าจากการปฏิบัติตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงขณะนี้จับกุมไปแล้วกว่า700รายด้วยส่วนใหญ่เป็นรถแท็กซี่รถเมล์และรถตู้ กรมการขนส่งทางบกกำหนดให้รถโดยสารที่มีความสูงตั้งแต่3เมตร60เซนติเมตรขึ้นไปต้องมีเกณฑ์การทรงตัวไม่ต่ำกว่า30องศาซึ่งจากข้อมูลการทดสอบการทรงตัวของรถในปีที่ผ่านมาจากทั้งหมด 1,250 คันผ่านเกณฑ์เพียง700กว่าคันไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน545คันซึ่งรถที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในอนาคตจะทำให้ไม่สามารถจดทะเบียนหรือต่อภาษีรถได้ กรมการขนส่งทางบกจัดอบรมโครงการสร้างนักขับมืออาชีพด้วยการเปิดสอนหลักสูตรขับรถบรรทุกรถโดยสารรถลากจูงฟรีผู้สนใจสามารถยื่นสมัครด้วยตนเองที่อาคาร 8 กรมการขนส่งทางบกถนนพหลโยธินตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 271 8624
ผิด เผลอ จับ ปรับ
สำหรับรถที่มีควันดำเกินมาตรฐาน 50% ขึ้นไปหากนำออกมาวิ่งจะมีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทและยังถูกระงับการใช้รถด้วยการพ่นเครื่องหมายห้ามใช้รถที่กระจกด้านหน้ารถอีกด้วย